สวัสดีค่ะทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Grandma Various คลิปนี้คุณยายจะมาทำต้นฤาษีผสมนะคะ อันนี้ที่คุณยายให้ดูนี่คือต้นที่ยังสวยงามอยู่นะคะ แต่ต้นที่คุณยายจะมาทำก็คือที่มันยืดยาวค่ะโทรมแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวคุณยายขอเอานี่ลงก่อนนะคะ เอาต้นที่โชว์ลงก่อนค่ะ ต้นที่จะทำคือต้นที่ไม่สวยนะคะ ไม่สวยแบบนี้แล้วนะคะอันนี้ยังสวยอยู่นะคะ นี่ค่ะ ต้นที่จะทำเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ พอน้องอยู่ไปนานๆเนี่ยค่ะ น้องก็จะยืดยาวเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะโทรมแล้วค่ะ ไม่สวยเลยค่ะ คุณยายก็จะมาทำให้กลับมาสวยนะคะ สวยแบบนี้เลยค่ะ ให้ดูนะคะ ทำแล้วก็จะกลับมามีความงามค่ะ สวยเป็นพุ่มเลยค่ะ แบบนี้เลยค่ะ นะคะ ที่คุณยายทำไว้แล้วนะคะ นี่ก็เหมือนกันค่ะ จากต้นโทรมๆค่ะทำแล้วจะเป็นแบบนี้นะคะ เอาล่ะเรามาเริ่มกันเลยค่ะว่าทำอย่างไรบ้างนะคะ ให้ต้นโทรมๆเนี่ยกลับมาสวยเหมือนเดิมค่ะ เราไม่ต้องซื้อใหม่อีกแล้วนะคะ ดูที่วัสดุปลูกเลยค่ะ วัสดุปลูกอันนี้ก็คือใช้ตั้งแต่ปักชำนะคะ แล้วก็ปลูกไปในตัวเลยค่ะ คุณยายก็จะใช้ดินใบก้ามปู1ส่วนค่ะ นี่ค่ะ ดินใบก้ามปู1ส่วนนะคะ ขุยมะพร้าว1ส่วนค่ะ กาบมะพร้าวสับ1ส่วนค่ะ ใส่ทรายไปครึ่งส่วน แล้วก็บำรุงด้วยมูลไส้เดือนเศษ1/4ส่วนนะคะ เราก็จะเอาอันนี้ค่ะเป็นวัสดุปักชำนะคะ เราก็ไม่เปลี่ยนค่ะ เป็นวัสดุปลูกไปในตัวเลยค่ะ นี่ค่ะ กระถางที่จะใช้นะคะ ก็รองก้นกระถางค่ะ ด้วยมะพร้าวสับ พอรองก้นกระถางเสร็จใช่ไหมคะ ก็ใส่วัสดุ ปักชำหรือวัสดุปลูกเนี่ยค่ะลงไปได้เลยค่ะ คุณยายผสมไว้แล้วนะคะ เมื่อกี้บอกส่วนผสมไว้แล้วนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง ใส่ลงไปเลยค่ะ ให้เกือบเต็มเลยค่ะ แล้วก็รดน้ำให้ชุ่มค่ะ รดน้ำให้ชุ่ม เป็นวิธีซึ่งจะทำให้ต้นโทรมๆนะคะ กลับมาสวยค่ะ สวย อีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วพอต้นที่เราปักชำแล้วสวยงามแล้ว พอถึงระยะเวลาน้องยืดยาวไม่สวยอีกก็ทำเช่นเดิมเนี่ยค่ะ ก็เท่ากับว่าเราซื้อเพียงครั้งเดียวนะคะ ไม่ต้องซื้อใหม่ตลอดเวลาค่ะ เราสามารถทำเองได้ค่ะ พอรดน้ำเสร็จเราก็จะเห็นว่า ต้องเติมแล้วค่ะ เติมวัสดุอีกเล็กน้อย นะคะ เพราะว่าวัสดุยุบไปแล้วค่ะ ก็เติมไปค่ะ ให้เกือบเต็มเลยค่ะ นะคะ เสร็จแล้วก็ ทำรูค่ะ ทำรู นะคะ เท่ากับจำนวนกิ่งที่เราจะปักอะค่ะ จะปักกี่กิ่งก็ทำรูไว้ นะคะ เสร็จแล้วก็ตัดเลยค่ะ ตัดกิ่งเดิมเนี่ยค่ะ ที่ยืดยาวเนี่ยค่ะ ตัดเลยค่ะ สักประมาณนี้ค่ะนะคะ ก็ประมาณสัก2 เซนกว่าๆนะคะ ใส่ลงไปค่ะ ในรูที่เรา ทำไว้ แล้วก็กดค่ะ กดให้แน่น เดี๋ยวเขาจะออกรากค่ะ ออกรากตาม นี้เลยค่ะ ตามกิ่งเนี่ยค่ะ ที่สัมผัสกับวัสดุปลูกนะคะ ตรงไหนสัมผัสกับสัมผัสวัสดุปลูกเขาก็จะออกรากเลยค่ะ แล้วก็แตกใหม่ ใบไม่จำเป็นต้องตัดออกก็ได้นะคะ เอาไว้ให้สวยงามอย่างนี้ก็ได้ค่ะ หรือท่านใดจะตัดออกก็ได้ กิ่งแก่ๆอย่างนี้ก็ใช้ได้นะคะ เนี่ยค่ะ ใช้ได้ค่ะ ปักได้เลยค่ะ กดให้แน่นค่ะ กดให้แน่น นะคะ อย่างนี้บ้างค่ะ อย่างนี้ ปักเลยค่ะ แล้วก็ไปวางไว้ที่ร่มลำไรนะคะ เดี๋ยวอันนี้คุณยาย ทำรูนิดนึง กิ่งน้องจะได้ไม่ช้ำ แล้วก็กดให้แน่นค่ะ กิ่งแก่ๆอย่างนี้ใช้ได้ค่ะ ตัดได้เลยค่ะ ปักชำได้เลยค่ะ ค่ะ ก็ทำรูนะคะ แล้วก็รดน้ำอีกครั้งหนึ่งค่ะ รดน้ำอีกครั้งกดแน่นให้แน่นนะคะ ให้วัสดุปลูกในสัมผัสค่ะ สัมผัสกับส่วนลำต้นของเขานะคะ เขาก็จะแตกรากออกมานะคะ รดน้ำอีกครั้งหนึ่งค่ะ พอรดน้ำเสร็จก็วางไว้ที่ร่มลำไรค่ะ แล้วก็รดน้ำทุกวันค่ะ ทุกวันนะคะ ควรรดตอนเช้านะคะ โอเคพอเรารดน้ำเสร็จวางที่ร่มลำไรใช่ไหมคะ ประมาณ1สัปดาห์เขาก็จะงอกรากแล้วค่ะ คุณยายจะให้ดูที่ทำไว้แล้วนะคะ อันนี้ที่ทำใหม่นะคะ อันนี้ที่ทำไว้แล้วค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ กิ่ง นี่ค่ะ แก่ๆที่ตัดก็ปักก็ขึ้นหมดเลยค่ะ ประมาณ1สัปดาห์ค่ะ น้องก็จะงอกรากออกรากแล้วก็แทงใบใหม่ขึ้นมา ทีนี้เทคนิคต่อไปค่ะ เมื่อน้องแทงใบใหม่ขึ้นมาเห็นไหมคะนี่ค่ะ มาใกล้ๆเลยนะคะใบเล็กๆเนี่ยค่ะ เล็กๆอย่างเงี้ยค่ะเด็ดเลยค่ะ เด็ดยอดค่ะ นี่ค่ะเด็ดเล็กๆแค่นี้ค่ะ แค่นี้ค่ะ นะคะเล็กๆแค่นี้ค่ะเด็ดทิ้งเลยค่ะ ที่แตกยอดมาเล็กๆที่เด็ดเหตุผลก็คือว่าอย่าให้ดูใหม่นะคะลองดูใกล้ๆค่ะนี่ค่ะยอดเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะเห็นไหมคะเล็กๆเด็ดเลยค่ะ หยิกเลยค่ะ หยิกเรียกว่าหยิกก็ได้นะคะเพราะนี้เดียวเองออกเนี่ยค่ะ น้องจะแตกเป็นพุ่มค่ะเล็กๆเนี่ยคุณยายเด็ดเลยค่ะ อันนี้ ประมาณ1สัปดาห์งอกรากใช่ไหมคะ ถ้าน้องเขาแตกใหม่มีใบให้เราเด็ดได้เนี่ยก็ประมาณสัก สัปดาห์กว่าๆค่ะ10 11 12 วันก็เป็นแล้วค่ะ ก็มีใบยอดเล็กๆนี่ค่ะให้เราได้เด็ดแล้วค่ะนะคะ พอเราเด็ดเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ก็จะได้เป็นพุ่มค่ะ เป็นพุ่มนี่ค่ะ เป็นพุ่มสวยเลยค่ะ นะคะหรืออย่างเมื่อกี้ที่กระถางเป็นพุ่มใหญ่นี่คุณยายก็ใช้ปักหลายกิ่งนะคะก็จะเป็นพุ่มใหญ่เหมือนที่ให้ดูตั้งแต่ตอนแรกนะคะ สรุปได้ว่านะคะเดิมเป็นกิ่งยืดยาวใช่ไหมคะก็ตัดเลยค่ะตัดกิ่งเลยค่ะปักชำเลยค่ะ วัสดุปักชำก็คือวัสดุปลูกนั่นเอง พอ1สัปดาห์แตกรากสัก10วันนะคะ11 12วันมียอดอ่อนๆไปอ่อนๆขึ้นมาเด็ดเลยค่ะ เพื่อให้น้องแตกเป็นพุ่มนะคะที่สวยงามนะคะ จะเห็นว่า ถ้าเราทำแบบนี้แล้วใช่ไหมคะ ต้นที่โทรมๆไม่ต้องทิ้งแล้วค่ะ บางท่านพอซื้อมาใช่ไหมคะพอโทรมก็ทิ้งไปแล้วก็ซื้อใหม่นะคะตอนนี้ไม่ต้องแล้วค่ะลองทำอย่างที่คุณยายว่านะคะก็จะได้ต้นใหม่เป็นพุ่มสวยๆค่ะงดงามค่ะเป็นไม้มงคลที่มีความงดงามแล้วก็เลี้ยงดูง่าย เพาะพันธุ์ก็ง่ายค่ะนะคะสวยงามอีกต่างหากนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้คุณยายด้วยนะคะ พบกันใหม่กับต้นไม้สวยๆสาระดีๆที่คุณยายจะนำมาเสนอในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ